สวัสดีครับ จากบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าเครื่องมือวัดเครื่องมือทดสอบทางอุตสาหกรรมทุกประเภทนะครับ วันนี้เรามา unbox ตัว เจ้า Gloss Meter นะครับ เป็น ยี่ห้อ 3NH นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไตรกอสนะครับ 3 องศานะครับ เรามาดูว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ย มีอะไรมาให้บ้างนะครับ เป็นรุ่น NHG 268นะครับ NHG 268 มีอะไรมาให้บ้างนะครับ กล่องใส่เป็นผ้า แข็งอย่างดีนะครับ กล่อง แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ มีสายชาร์จที่เป็น USB มาให้นะครับ แล้วก็ในชุดเนี่ยก็ยังจะมีพวก อันนี้เป็นใบ cer นะครับ เป็นใบ cer ของเครื่อง มาให้ แล้วก็อันนี้เป็น packing list นะครับ ก็บอกถึงว่าเครื่องนี้ เราซื้อมาแล้วเราได้อะไรมาบ้างนะครับ เป็น ใบ cer นะครับ จากโรงงานนะครับ Certificate พร้อม report นะครับ ก็คู่มือการใช้งานนะครับ ของ 3NH เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ มีภาพประกอบ ใช้งานง่ายนะฮะ ผ้าเช็ดกระจก ทำความสะอาด นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ประกอบแล้ว ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องนะฮะ ตัวเครื่อง วัสดุค่อนข้างดีแน่นนะครับ แข็งแรง นะครับ เป็นหน้าจอ LCD ขนาดใหญ่ ฮะ ตัวนี้เป็นฐานกระจกนะครับสำหรับลองวัดเครื่อง เป็น Black Card นะครับ เอาไว้สำหรับสอบเทียบนะครับ ซึ่งตัว 20 ก็จะบอกอยู่ที่ 91.4 GU นะครับ 60 องศาก็ 94.9 และ 85 ที่ 100.1 GU นะฮะ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือด้านซ้ายของตัวเครื่อง ตัวนี้เป็น ตัวเต้าชาร์จนะครับ ก่อนใช้งานเราก็ต้องใส่เข้าไปในตัว กระจกนะครับ เพื่อ calibrate นะครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ทางขวามือตรงนี้นะฮะ กดหนึ่งครั้งค้างนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ หน้าจอทำงานนะครับ ขึ้นมาแสดงสถานะ ตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันนะฮะว่าหน้าจอมีโชว์อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีด้านบน เป็น ชื่อ name ที่เราสามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็จะมีการวัดบอก 20 60 85 นะครับ การวัดก็คือกดปุ่มที่ ตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง นะฮะ ตอนนี้เราวัดกับกระจกนะฮะ glass scale อยู่นะครับ ก็จะบอกว่ามุม 20 เนี่ยได้ 89.4 89.4 นะครับ 60 99.4 แล้วก็ 85 อยู่ 98.6 นะครับ เราสามารถทำการ calibrate ได้นะฮะ โดยที่เข้าไปที่เมนูนะฮะ ไป calibration นะคลิกเข้าไปที่ calibrate นะฮะ calibrate path นะครับ เมนู calibrate calibration นะฮะ เรียบร้อยนะ แยกออกมา โอเคนะครับ อันนี้คือค่าที่เรา calibrate แล้ว ตรงกับกระจกนะฮะ เราก็สามารถแกะถอดออกมา แล้วก็สามารถวัดความมันวาว ของตัววัสดุได้เลยนะฮะ 54.1 GU นะครับสำหรับมุม 20 60 86.5 แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะฮะ 93.4 นะครับ มุม 85 ดีกรี นะครับ เราสามารถเลือกยิงเป็น มุมได้นะครับ เราปัจจุบันเราเลือกเป็น 20 60 85 ยิงพร้อมกันทีเดียวโชว์ออกมา 3 มุมเลยนะครับ เราสามารถเลือกเป็น 20 อย่างเดียว 60 อย่างเดียว 85 อย่างเดียว หรือ 20 60 ก็ได้นะครับ ที่เราลองเลือกเป็น 20 อย่างเดียว60 อย่างเดียวนะครับ เห็นไหมฮะค่าที่ออกมาจะเป็น 60 อย่างเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกลูกเล่นได้นะครับ จะให้โชว์มุมองศาอะไรบ้าง อันนี้ค่อนข้างดีนะฮะ ต่อมามาดูฟังก์ชันการทำงานฮะเมนูมีอะไรให้เราบ้างนะครับ เมนูก็มี Data นะครับ ดูพวก Memory Record นะครับ ตัวโหมดนี้ก็จะมี 3 โหมด Basic Mode Statistical Mode นะครับ Mode นะครับ แล้วก็ Continuous Mode นะครับวัดต่อเนื่องนะครับ Angle ก็สามารถเลือกองศาได้นะครับ USB Com ก็เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะฮะตัว Tolerance ก็ตั้งค่าความคลาดเคลื่อนได้นะครับ OKNG นะฮะ Calibrate ก็ฟังก์ชัน Calibrate นะครับ แล้วก็ตัวนี้ดีก็คือมีในส่วนของการ Change Calibrate Value ซึ่งหลาย ๆ เครื่องไม่มีนะฮะ Change Calibrate Value นั่นหมายถึงว่าเวลาค่าของเครื่องเนี่ยมันเพี้ยนนะครับ เวลาเราออเดอร์ตัวกระจกหรือกระจกหายหรือแตกไปเนี่ย ค่าของกระจกเราสามารถปรับได้นะครับ ด้วยฟังก์ชันตัว change calibrate value ตัวนี้นะฮะเวลาค่า error บวกลบเราสามารถปรับแก้ได้ในการสอบเทียบนะครับ แล้วก็ปุ่ม setting นะฮะ ก็จะเซตพวก auto save ไหม set time เวลานะครับภาษานะฮะ แล้วก็ความสว่างของหน้าจอนะครับ Screen Brightness นะครับ Operation Habit ก็คือกลับฝั่งนะครับ แล้วก็ Buzzer Switch แบบเสียงการทำงานของเครื่อง Restore Factory นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ตัว 3NH Gloss Meter นะครับ ใช้งานดี ใช้งานได้ดีนะครับ สามารถคลิกปุ่มเดียววัดค่าออกมาทันทีนะครับ หน้าจอใหญ่ชัดเจนนะครับ สนใจติดต่อนะครับ บริษัทอิโตกินเทคโนโลยีจำกัดนะครับ โทร 029744354-6 นะครับ หรือสายด่วน 0887777277 นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน 0887777277 หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ